ก็กลายเป็นประเด็นร้อนประเด็นดังที่พูดถึงกันชั่วข้ามคืนเลยทีเดียวสำหรับข้อมูลที่มีการเปิดเผยมาล่าสุดจากทางผู้จัดการของฝ่ายชาย ตอนนี้โตโน่ภาคินและณิชาณัฏฐณิชาได้ห่างกันมาสักพักแล้ว นอกจากนั้นยังมีการยอมรับมาจากผู้จัดการส่วนตัวของโตโน่เองเลยว่า พระเอกนักร้องหนุ่มนอกใจแฟนสาวนั้นก็คือโตโน่ โดยโตโน่ได้มีความสัมพันธ์กับผู้ช่วยสาวมา2 อาทิตย์ก่อนจะตัดความสัมพันธ์เมื่อพบว่าฝ่ายหญิงมีแฟนแล้ว และตั้งแต่เกิดเรื่องณิชาก็ไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวใดๆ มีแต่ผู้จัดการส่วนตัวของเธอที่ออกมาตอบคำถามนักข่าวสื่อมวลชนว่าตอนนี้ณิชาไม่พร้อมให้สัมภาษณ์และงดตอบคำถามใดๆ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่าเห็นใจสาวณิชาอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ เพราะวันนี้วันที่ 12 เมษายน ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของสาวณิชาอายุครบ 28 ปี และเธอก็ต้องมารับรู้ข่าวดราม่าก่อนวันเกิดของตัวเอง อย่างไรก็แล้วแต่ค่ะ แอดก็ขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้เธอด้วย และขอให้โลกใบนี้ใจดีกับสาวสวยแสนดีแบบเธอนะคะ